โปรดันตูดดีลเลอร์รวยนะคะ จะจัดให้สำหรับ basic แล้วบอสเตจะ train ด้วยตัวเอง train คืออะไร คุณพาคนเข้ามาฟังซูมทุกวัน นะคะ คุณบอกเขาเลย ว่าเพื่อน ชาตินี้เกิดมาเป็นเพื่อนเนี่ย เพื่อนต้องฟัง นะคะ มาฟังเพื่อเพื่อนได้ไหม นะจ๊ะ โปรดันตูด basic ดีลเลอร์รวยบังคับรวย นะจ๊ะเพราะว่าบอเตม อยากช่วยคนไทยทุกคนให้ทำงานมีรายได้พี่ๆที่เขามีรายได้หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเขารอดแล้วคุณรู้ไหม คุณเนี่ยยังจะคิดอะไรอีก นะคะ สัญญาณดีมากขนาดไปไลฟ์สดเลยนะ จริงๆอ่ะแต่เชื่อว่า ทุกพื้นที่ นะคะในประเทศไทยเนี่ย ทุกค่ายทุกคลื่นมีข้อบกพร่องหมด ดังนั้นเราก็เป็นน้องใหม่ที่มาหลังเขา อะไรที่มันจะนิดหน่อยๆเนี่ย ก็แจ้งมาพร้อมที่จะปรับปรุงแต่ต้องดูตัวเองด้วยนะคะ บางเครื่องเนี่ย คือเครื่องใหม่ๆดีๆอ่ะไม่ใส่สัญญาณเราหรอก เอาเครื่องประมาณ40 ปีที่แล้วเนี่ยมาใส่สัญญาณเราบางทีก็ตั้งค่ากันไม่เป็น นะจ๊ะ ให้ความสำคัญกับ ศูนย์บริการเงินล้านด้วยนะคะเพราะท่านจะหางานหาเงินกับโครงการนี้ ได้ไร้ขีดจำกัดเลย ถ้าท่านทุ่มเท ไม่ได้บอกว่า อยู่ดีๆ เอาเงินมา 1,500 แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยใช้งานแล้วได้เงินไม่ใช่นะคะไม่มีนะ ใช้สวัสดิการก็ใช้ นะจ๊ะ ดีใจมากๆครับเพิ่งมาจากบาเตะเป็นลูกหลานร้อยเอ็ด ใช่แม่เป็นคนร้อยเอ็ด สาวร้อยเอ็ดสวยทุกคน นะคะ ชวนเพื่อนมาฟังไม่ต้องพูดเยอะ นะคะพรุ่งนี้วันศุกร์ นะคะพรุ่งนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันศุกร์ใครเดี๋ยวบอกซิเวรใคร นะคะพรุ่งนี้วันศุกร์ ขอโทษครับมาช้า ทันอยู่ครับทันนะครับสาวร้อยเอ็ด ใช่ค่ะสาวเกินร้อย แชร์ห้องตรงไหน คุณเรียวมีเข้าห้องกลางนะคะ ดีลเลอร์ซิมปันสุขห้อง2ห้อง1ปิดแล้วเพราะว่าเต็ม 5,000 ไปเข้าห้อง2นะคะเขาจะส่ง message ให้ท่านไปอ่านข้อความหน่อย นะจ๊ะ สอบถามครับณวันที่เปิดตัวซิม บอสจะทำตลาดหรือประชาสัมพันธ์สื่ออื่นหรือไม่อย่างไรนอกเหนือจากทำตลาดเดียว ทำค่ะ นะคะเราเตรียมโปรโมทผ่านช่องทางทุกช่องทางอยู่แล้ว นะคะว่าเราเปิดขายแต่วันนั้นเราต้องมั่นใจว่าดีลเลอร์เราอะสามารถรับลูกค้าได้ นะคะเดี๋ยวทำระบบให้เสร็จก่อนโล่เงินโล่ทอง โล่ทองแดงนะคะทองแดงนี่ คือดูแลลูกค้าไม่ได้เลยแล้วโล่เทาด้วยปิดร้านนะ สอบไม่ผ่าน นะจ๊ะ เชียงรายเต็มร้อยนครนายกแรง ขยายสาขาให้เยอะที่สุดนะคะ ห้องกลางเชิญดีลเลอร์ใหม่ เชิญได้ค่ะแต่ปกตินะคะบริษัทจะส่งข้อความให้หลังจากวันที่ท่านสมัคร ทุกท่านที่กรอกเบอร์โทรมานะคะถ้าท่านสังเกตนะบริษัทใส่ใจท่านค่ะ เพื่ออยากให้ท่านเข้าอบรม นะคะอยากให้ฟังข้อมูล ถึงท่านจะเสียเงิน0 บาทมานะ บริษัทก็อยากให้ท่านยัดเยียดความรวย นะคะ คุณพ่ออยากทำปันสุขพาไปเปิดค่ะ วันนี้นะคะคุณพี่อายุ70สามารถกรอกข้อมูลเองได้สแกนแบงก์เองได้ทำเองได้ทุกอย่างเตรียมสาขามากกว่า400สาขาสุดยอด ปลื้มจริงๆ ปลื้มใจนะคะ มีคำถามอีกไหมคะ ท่านดีลเลอร์ใหม่ ท่านว่าที่สาขา ที่เข้ามาในวันนี้ ถือว่าท่านโชคดีมาก เพราะว่าเต๋อาจจะไม่ค่อยมาตอบคำถามหรอก นะคะนานๆจะมาที2 วัน 3 วัน 3 เดือน 3 อาทิตย์นะ แต่ว่า โปร 50,000 แต่ของเราที่จัดไปเนี่ย อัดจากบนลงล่าง วันนี้โปรดันตูด จะอัดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ทุกท่านอยู่กับบอสเตไม่ต้องกลัว บอสใหญ่ใจดีมีวิธีพาดีลเลอร์รวย นะคะ พรุ่งนี้ ห้ามพลาด อยู่ในห้อง ให้ติดตามเลย นะจ๊ะ ผมโชคดีมากๆที่เมื่อ44 วันคว้าโอกาสนี้ไว้ <gasps> ได้100,000ทำไมไม่มาเลี้ยงข้าวบอสเตคะ เสียงสองเลยเนี่ย สุดยอดค่ะดีใจมากวันนี้ สุดยอดนะคะวันนี้ทีมมาน่ารักมากๆแล้วก็ตั้งเป้านะคะ พิชิตโปรดันตูดกันนะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ พี่ดีลเลอร์ค่ะ มีอะไรช่วยเหลือกันนะคะแล้วเราก็ลุยไปด้วยกัน แม่จ๋า60,000แล้ว วันก่อนสัมภาษณ์ได้เท่าไหร่คะ10,000 กว่าบาทเนาะ เร็วมากนะคะ บอกแล้วว่า โปร50,000แตกดันจากบนลงล่าง ให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง โปรดันตูดนะคะ จะดันจากข้างล่างให้ข้างบน รวยยก ครอบครัว ไม่ต้องกลัวอยู่กับบอสเต๋ นะคะ แบบไงคะบอส พรุ่งนี้ต้องดูในห้อง นะคะ เพิ่งได้รับคำสั่งมา ตอนนี้นะคะสาขาที่เปิดไปนะคะแล้วเติมเงินต่อเนื่อง แล้วยังไม่ได้มีตำแหน่ง ไม่ได้มีตำแหน่งยังไม่ได้ขยายสาขาจนถึง20สาขานะ มีเกือบ 20,000 เราจะดันจากฐานล่างขึ้นข้างบนรวยยกแผง นะจ๊ะ อ่ะคำถามสุดท้าย บังคับรวย ถ้าไม่เอา ก็ไม่ตามนะ ใครบอกว่าทำไมไม่ใส่ใจดูแล คือ คนหมื่นกว่าท่านนะคะเขาเอา คุณเป็นหนึ่งในหมื่นคุณไม่เอา ก็อย่าว่ากันเลยนะ รักทุกคน วัดใจปั้ม เตียลำปั๊มง่าย <laughs> อย่าอัดนะคะคำนี้ อายเขา5 วันต่อจากนี้ เบสิก ไม่ต้องนอน นะคะ แล้วคุณสร้าง basic ได้ basic ไม่ต้องนอน อุ้ยตายแล้วดูสิเนี่ยมีคน cap ด้วย นอนก่อนเอาแรง นะคะเอาอย่างนี้คืนนี้นะ คุณรีบเอาคนใหม่เข้ามาก่อนเพราะอะไรรู้ไหม คนใหม่เขาจะตื่นเต้นแล้วเขาจะทำงาน เราคือทำงานกันเป็นทีมคุณอย่ารอนะวันนี้นะคะพี่ดีลเลอร์ที่ได้รู้เรื่องนี้ พี่อย่ารอถึงพรุ่งนี้นะ พี่สมัครคืนนี้ แล้วพี่ก็ไป login เข้าระบบ แล้วพี่ก็ไปดูระบบ ไปดูในคู่มือ ดูให้ครบ นะคะคืนนี้ดูให้ครบเลยนะ แล้วพรุ่งนี้ลุยงาน นะคะ พี่ๆทุกท่านพร้อมที่จะ support นะจ๊ะ ลูกชายยังไม่ได้เปิดใช้ซิมเลยแต่ลงทะเบียนไปแล้วซิมอยู่นคร ไม่เป็นไรค่ะเติมเงินรายปีไปเลยค่ะ รักซิมมันสุขรักว่าเตะ รักเช่นกัน บอสมีกลยุทธ์อย่างไรแย่งส่วนแบ่งตลาดสามค่าย เรานะคะ ไม่ได้แย่งสามค่าย ท่านรู้ไหม 5G มานะ ท่านเตรียม ถังตุ่มกะละมังเก็บเงินได้เลย เราจะข้ามผ่าน เฟสที่เป็นผู้ใช้ธรรมดาไป 5G เนี่ยที่เขา 5G ครึ่งๆกลางๆอยู่ตอนเนี้ย ปีหน้านะ 5G จะเปิดทั่วประเทศ ท่านเตรียม กระบุงรับเงินได้เลยนะคะ ผู้คน ประชาชนชาวไทยจะเปลี่ยนการใช้ชีวิต เปลี่ยนทุกอย่างไปซิมการ์ดจะไม่ได้มีแค่หนึ่งซิมในชีวิต เราขอแค่ส่วนเพิ่มในชีวิตเขา เป็นเรา เป็นฟิล นะคะท่านรู้ไหม numbering ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นทุกปี ปริมาณการใช้ซิมการ์ดมีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เราขอส่วนที่เพิ่มปีละ10ล้านปีละ20ล้านซิมเนี่ยเป็นของเรา สัก1ล้านได้ไหม เราไม่ได้เอาจากเขามาเลยเราถึงไม่ได้สนับสนุนให้ท่านย้ายค่าย ในชีวิตหนึ่งคนมีมากกว่า1ซิม นะคะวันนี้ท่าน balance ชีวิตตัวเองให้ได้ ท่านแค่บริหารค่าใช้จ่าย เคยจ่าย800ไปโทรไปบอกว่า จะย้ายค่ายแล้ว เดี๋ยวท่านเหลือ150 บาท ท่านก็เอาส่วนต่างตรงเนี้ย มาทำซิมปันสุขมาทำธุรกิจมาหาเงินไอ้นั่นก็ใช้ไป ไอ้นี่ก็มาหาเงิน balance ไหมคะ ใช้ได้ธุรกิจใช้ได้ธุรกิจ แค่นี้เองค่ะ นะคะ ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่มดฝนตกแรงอย่าตากฝนนะ ส่วนเพิ่มต่อ นี้ขอเป็นของค่ายฟิลได้ไหมถูกต้องค่ะ เราไม่ต้องการแบ่งหรือแย่งหรือเอา user เอา subscriber ของ3ค่ายมาเลย วันนี้เรากำลังแข่งกับตัวเอง นะคะส่วนเพิ่มของตลาดโทรคมนาคมที่จะเพิ่มขึ้นอีก 20-30 ล้านเบอร์ใน ยุค 5G ขอเป็นของเราสัก1ล้าน แค่นั้นเองค่ะ คุณพี่ ธนธรรมนะคะบอกว่า คนรอบข้างบอกว่ากลัวโดนหลอก มาทำโดนหลอก ไม่ ต้องบอกคนรอบตัวค่ะ เข้าห้องนะคะ มีห้องเรียนทำเพจทำ Facebook นะคะทักเพื่อน โพสต์ค่ะ คุณพี่รู้ไหมวันนี้ คุณพี่ที่มาที่นี่นะคะ คนที่ เขาเห็นข้อมูลเขาไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ถามเขาเป็นญาติไหมคะ หรือว่าเป็นอะไรบอกไม่เขาเจอ ใน Facebook เขาก็เลย ตามไปดูตามดูเดือนนึงแล้ว แค่นั้นเองค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอเพชร เม็ดงามเมื่อไหร่ อย่าหยุดทำ นะคะกระแสสำคัญแคปไปเลยวันนี้เข้าอบรม โปรดันตูดพรุ่งนี้เจอกัน สร้างมนุษย์ เงินร้อยก้าวไปสู่เงินล้าน เพราะเราได้300เราพูดเรื่องจริงค่ะ นะคะ ดันดันดัน นะคะ เป็นเจดันนะคะ เอาพี่ดีเลอร์จ๋า ถ้าไม่ป่าไม่ไปอยู่จุดนี้นะ อ่ะ สุดท้าย มีไหมคำถามสุดท้าย วันนี้รีบไปสมัคร เสร็จ นะคะเรียนรู้ข้อมูลให้คล่อง เพราะสาขาใหม่ของท่าน ท่านต้องดูแลเขา พรุ่งนี้บอสบอกกี่โมง ไม่บอก วันนี้ต้องไปเรียนรู้ในระบบก่อนล็อกอินระบบให้ได้นะคะข้อมูลต้องเป๊ะแล้วก็พาคนเข้าห้อง นะคะห้องกลางสำคัญข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่ ในห้องกลางหมด บอสจะเป็นเจดันกี่วัน5วันค่ะ พอเข้าใจว่าเบสิกอะ ยังไม่ค่อยชำนาญต้องใช้ระยะเวลาเชิญคนเข้ามานะคะมาฟังเดี๋ยวเต๋จะเข้ามาตอบคำถามในห้องนี้ทุกวัน นะคะ ขอเบอร์เพิ่มได้เลยค่ะท่านดร.ค่ะวันนี้เบอร์เข้ามาประมาณ 40,000 เบอร์เดี๋ยวน้องกำลังจะอัพให้แต่คิดว่าพรุ่งนี้แหละ นะคะ พอดีเมื่อคืน อัปเกรด นะคะเรื่องของ ซอฟต์แวร์บางตัวก็เลยยังไม่ได้เอาเข้าไป พรุ่งนี้เดี๋ยวให้วันนี้ดูระบบอีกรอบนึงนะคะถ้าไม่มีอะไรติดก็คือเดี๋ยวเอาเบอร์ใหม่เข้า นะจ๊ะ ห้องกลางอยู่ที่ใด น้องแอดมินโพสห้อง ดีลเลอร์ ซิมปันสุขห้อง2ให้หน่อย วันนี้ทุกท่านนะคะ อยู่กับโครงการซิมปันสุขอยู่กับฟิลท่านไม่ได้เอาเงินมาลงทุนกับบริษัท สัญญาที่เราขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ใช้เงินของท่านเลยสักบาท วันนี้ท่านมาร่วมธุรกิจท่านมาสร้างอาชีพให้กับตัวเอง นะคะ ดังนั้นเราไม่ใช่ธุรกิจที่ เป็น แชร์ลูกโซ่ อยากให้เรียกว่าแม่ นะคะอย่าเรียกลูก <laughs> อ่ะนะคะ อย่าเรียกลูกมันดูถูกกันนะคะ จ่ายขนาดนี้ ต้องเรียกแม่แล้วนะคะ ยานแม่มานะคะเราเล่น เราทำธุรกิจถูกต้องนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะไม่ บางทีแต่ก็ไม่อยากให้เครียด ท่าน ไม่ได้เอาเงินมาลงกับบริษัท วันนี้ท่านลงกับตัวเอง เป็นช่องทางในการทำให้ท่านทำรายได้ ท่านไม่ทำงานท่านไม่ได้เงินบริษัทไม่มีการันตีจ่าย ท่านทำงานท่านได้เงินเพราะถ้าให้ทำฟรี ท่านคงไม่ทำ นะคะ แล้วทำไมต้องออกมาบอกผู้คน พูดอีกครั้ง เคยจุดธูปแล้วไม่มีใครมาสมัครนะคะ ดังนั้นวันนี้เราทำธุรกิจถูกต้องนะคะบอสเต๋มาพูดให้ทุกท่านฟัง ทำไมต้องออกมาตอบคำถามทำไมต้องออกมาพูด ก็เคยจุดธูปบอกแล้วก็ยังไม่เข้าใจ นะคะก็เลยต้องมาพูดให้ฟัง ค่ะ ใช่บอสเต๋เป็นคนตลก พี่นายนาคะเขาบอกว่าผู้หญิงตลกจะเป็นผู้หญิงอร่อยนะคะ <laughs> นะตามนี้นะคะ เพราะว่าจุดธูปแล้ว นะไม่มีใครมาสมัคร สองจุดธูปแล้วมันก็ยังเข้าใจผิดกัน เราก็เลยต้องมาอธิบายนะคะ สาม บอกแล้วว่ามาช่วยหน่อย ไม่มีเงินให้หรอกนะ มาสมัครหน่อย ก็ไม่มีใครทำ นะคะ คืออยากให้เข้าใจธรรมชาติ นะคะ <laughs> แม่สายเปย์ทั้งจักรวาล ใช่ค่ะจักรวาลนี้และจักรวาลหน้านะคะแต่เงินเนี่ย เราใช้ชาตินี้พอนะ เงินที่ทำไว้เนี่ย เอาไปไม่ได้นะไม่ต้องมาเอาเองด้วยนะคะให้ญาติมาเอา พอดีผมคำเชิญ ไม่ได้กิน <laughs> ใช่ ใช่ไหม ใช่คุณพี่มาจากคำเชิญ บางคนน่ะทำไมต้องแนะนำลองนั่งจุดธูปดูจะมีคนมาทำไหมมันไม่มี นะคะถูกค่ะเราหอบไปไม่ได้เราทำงานหาเงินนะคะแล้วเราก็ใช้ชีวิตดูแลครอบครัวเราให้มีความสุข คนในบ้านสำคัญที่สุด อย่าให้เขา ท้ออย่าให้เขาร้องไห้ เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ครอบครัวมีความสงบสุขถ้าสามีไม่เห็นด้วย ท่านไม่ต้องทำ ท่านมาฟังเฉยๆนะคะแล้วก็โพสต์บอกว่าเข้าประชุมสนุกดี ไม่ได้ทำนะ แต่เป็น dealer บอกเขาอย่างนี้ไม่ได้ทำ ฉันมาใช้เป็น dealer ฉันไม่ชวนด้วยนะ เพราะคนใช้เขาไม่ชวน บอกเขาอย่างนี้นะคะเอามาเดือน100,000นะ อ่ะโอเคค่ะทุกท่านค่ะ ฝนตกนะ สามีห้ามไม่ได้ นะคะ ถ้าแต่เชื่อว่าเราอ่ะ มีคุณค่าในตัวเอง นะคะเราทำงานวันนี้เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวไม่ใช่เอาปัญหามาให้เขา นะคะเพราะเรายังใช้โทรศัพท์อยู่ นะคะดีซะอีกถ้าวันนี้ เงินกระเป๋าเล็กๆของเราจะช่วยจุนเจือครอบครัว ช่วยเสริมสร้างครอบครัวให้มีความสุขมากขึ้นในสิ่งที่ ฟุ่มเฟือย เราประหยัด ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดพ่อบ้านหาเงินคนเดียว เลี้ยงดูนะคะ ลูก กับภรรยา เขาเหนื่อย เราไม่รู้ว่าไหนฟาง เชือกเส้นนี้จะขาดลงหรืออะไรจะเกิดขึ้น เราต้องมีอาชีพค่ะ เราต้องเรียนรู้ นะคะจาก พฤติกรรมในชีวิตที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมากเราไม่ต้องลงทุนเยอะ นะคะท่านจะไปลงทุน 5-6 หมื่นไหมมันไม่ใช่ยุคนี้ ท่านจะลงทุน ไปออกไปขายของหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ เราใช้ชีวิตของเรานะคะมี dealer ท่านหนึ่งที่ไลฟ์สดตั้งแต่ตีสี่ตีห้า นะคะชื่อพี่ต้อม เหมือนกันนะที่ทำกับข้าวให้ลูก แล้วก็ไลฟ์สดตลอด เขาก็มี dealer นะคะมีรายได้หลายหมื่นบาท ถามว่าแบบเนี้ย มันคุ้มไหม คุณไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรชีวิตเนี่ยเลย นะคะ โอเคค่ะวันนี้มีท่านหนึ่งนะคะบอกว่า แก่แล้วอยากเป็นขอนไม้ ที่ไร้เห็ด หรือขอนไม้ที่มีเห็ดงอกมา เพื่อให้ลูกหลานได้เก็บเห็ด ไปปรุงรสไปทำกับข้าวได้ในวันที่เขาเดือดร้อน ดังนั้นวันนี้ค่ะโอ้ครูดาวได้ 60,000 สุดยอด นะคะ ต้องบอกว่า เราเป็นใครก็ได้ แต่เราจงเป็นคนที่มีค่า นะคะเราอย่ามีแต่ค่าใช้จ่าย เราต้องเป็นคนที่มีมูลค่า มูลค่าเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถของตัวท่านนะคะลุยไปกับโครงการซิมปันสุข แล้วปีหนึ่งถ้าไม่รวย เลิกค่ะ นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์สมัครให้เสร็จในวันนี้แล้วพรุ่งนี้ลุยโปรนะคะบอสเต๋ดันตูดดีลเลอร์รวยสวัสดีค่ะ